ข้อ ต่อมานะคะจะเป็นการพิจารณาข้อมูลนะคะซึ่งจะใช้ตอบข้อ 35 กับ 36 นะคะ เขาบอกว่าเด็กชายดีเนี่ยเด็กชายดีนะคะทำการทดลองโดยให้หนูเดินนะคะจากจุดเริ่มต้นไปยังทางออกตามเส้นทางที่วกวน มีเส้นทางเนี้ยเป็นเส้นทางที่วกวนแต่ ได้บอกไหมคะว่ามีกี่เส้นทาง ไม่ได้บอกถูกไหมคะบอกแค่ว่าเป็นเส้นทางที่วกวน ซึ่งมีเส้นทางที่เป็นไปได้เนี่ยทั้งหมด10เส้นทางนะคะมี10เส้นทาง เด็กชายดีนะคะ เด็กชายดีจึงนำหนูจำนวน5ตัว มีหนู5ตัวมาติดหมายเลขประจำตัวในการทดลองจะปล่อยหนูนะคะเดินรอบละ1ตัวนะคะ เดินทีละตัวนั่นเองนะคะโดยตัวหนึ่งเนี่ยจะเดินทั้งหมด8รอบ โดยบันทึกข้อมูลหมายเลขประจำตัวกับเวลาที่หนูนะคะใช้ในการเดินจนถึงทางออก ก็จะนับเฉพาะอะไรคะ หนูที่ใช้เวลาเดินทางอะค่ะ หาทางออกเนี่ยภายใน5นาทีก็คือตัวไหน ที่ใช้เวลาหาทางออกเกิน5นาทีเขาก็จะ ไม่บันทึกข้อมูลนี้นะคะ ดังนั้นนะคะหนูทั้งนี้หนูแต่ละตัวนะคะจะใช้เวลาเดินด้วยอัตราเร็วนะคะเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ย3เมตรต่อนาทีอันนี้เขาก็ให้อัตราเร็วเฉลี่ยมานะคะ ข้อ35นะคะถามว่า พิจารณาการวิเคราะห์ผลต่อไปนี้นะคะ A หนูตัวใดที่ใช้เวลาในการเดินทางเฉลี่ยน้อยที่สุด B นะคะจำนวนหนูที่สามารถเดินทางจนถึงทางออกสำเร็จ C นะคะความถี่นะคะของการเลือกใช้เส้นทางของหนูแต่ละตัวD นะคะเวลาที่หนูทั้ง5ตัวเนี่ยใช้ในการหาทางออกสำเร็จแล้วก็ E นะคะความสัมพันธ์ระหว่างเส้นทางที่หนูเลือกใช้กับเวลาที่หนูเลือกกับเวลาที่ใช้นะคะเรามาดูซิว่าจากข้อความเนี่ย เขาบอกว่าจากข้อมูลนะคะเด็กชายดีเนี่ยรวบรวมมาเนี่ย สามารถวิเคราะห์ผลในข้อใดได้บ้าง จากที่ข้อมูลที่เขามีให้อะค่ะข้างบนเนี้ย5บรรทัดเนี้ยค่ะ ข้อมูลใน5บรรทัดนี้ จะสามารถเอาไปวิเคราะห์ผลในข้อไหนได้บ้างเนี่ยมี A ถึง E เนี่ยนะคะ จากข้อมูลที่มีเนี่ยสามารถที่จะเอาไป วิเคราะห์ข้อ A ได้ไหมคะเอาไปวิเคราะห์ได้ไหมว่า หนูตัวใดใช้เวลาในการเดินทางเฉลี่ยน้อยสุด สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ถูกไหมคะ จำนวนหนูที่สามารถเดินทางถึงทางออกสำเร็จก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้เพราะว่าเขาก็มีการติดหมายเลขเอาไว้ใช่ไหมคะว่า มีตัวที่1 2 3 4 5อะไรอย่างนี้นะคะ ความถี่ของการเลือกใช้เส้นทาง เขามีการเขาเรียกว่าจดบันทึกความถี่ไว้ไหมคะว่าหนูตัวนี้ใช้ความถี่เส้นทางนี้เท่าไหร่กี่ครั้ง ในข้อมูลตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงปากกาสีฟ้าที่ครูขีดนี้ค่ะ ไม่มีบอกเนาะดังนั้นแปลว่าข้อ C นะคะ ข้อมูลที่มีเนี่ยเอาไปวิเคราะห์ข้อนี้ไม่ได้ ข้อ D นะคะเวลาเฉลี่ยที่หนูทั้ง5ตัวใช้ในการหาทางออกมีแน่นอนนะคะตรงนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นทางที่หนูเลือกใช้ที่หนูเลือกกับเวลาที่ใช้ ความสัมพันธ์ตรงนี้ในปากกาสีน้ำเงินเนี่ย ข้างบนนี้นะคะเดี๋ยวครูลบอีกรอบนึง เนี่ยค่ะ เนี่ยข้อมูลที่เขาบันทึกไปเนี่ย มีความสัมพันธ์ไหมคะว่าเส้นทางที่เลือกใช้เนี่ยใช้เวลา มีความสัมพันธ์กับเวลาที่ใช้ในการหาทางออก ซึ่งในข้อความที่ครูขีดเส้นใต้ด้านบนสีน้ำเงินนะคะมันก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้บอกเนาะก็เลยคิดว่าน่าจะไม่สามารถไปวิเคราะห์ข้อนี้ได้นะคะ ดังนั้นข้อที่เราสามารถที่จะนำไปวิเคราะห์ได้ ก็น่าจะเป็นข้อ A B แล้วก็ D นะคะดังนั้นเราก็จะตอบข้อ 4 นั่นเองนะคะ